อำเภอพุนพินก็ได้จัดโครงการตลาดนัดชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจ และก็ส่งเสริมรายได้ และก็สร้างอาชีพให้กับประชาชนด้วยครับ และว่านะครับไปกันที่บริเวณเทวาการอำเภอพุนพินตำบลถาข้ามจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนายวิสูตรอินทรากำเนิดนายอำเภอพุนพินก็ได้บอกว่าทางอำเภอพุนพินนี้ได้เห็นปัญหาด้านรายได้และก็ค่าครองชีพของประชาชนครับก็เลยได้จัดโครงการตลาดนัดชุมชนขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นช่องทางเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายตามนโยบายเศรษฐกิจฐานรากของกรมการปกครองที่รวมกับกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ
ในอำเภอพุนพินก็บอกว่าตลาดนัดชุมชนแห่งนี้ได้มีการทดลองจัดมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็จัดเป็นประจำทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง เวลาก็ช่วงเก้าโมงเช้าไปถึงบ่ายโมงนะ โดยปีนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกที่มีการขยายพื้นที่ตลาดให้ใหญ่ขึ้น โดยการสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้ประชาชนมีพื้นที่ค้าขายมากขึ้น สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ แล้วก็ช่วยสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในท้องถิ่น แล้วก็ไม่กระทบกับผู้ประกอบการในส่วนของเทศบาลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นายอำเภอกันเลยค่ะ
ตัวชี้วัดของอำเภอพุนพินเนี่ยครับ ปัญหาหลักที่สุดก็คือเรื่องของพี่น้องประชาชนขาด เงินออมครัวเรือนขาดเงินออมนะครับเรื่องอื่นก็เป็นปัญหาทั่วไปนี่ก็เลยคิดว่า ทำยังไงที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนได้ได้ดีที่สุดนะครับในส่วนของเทศบาลก็ไม่กระทบกับพี่น้องที่ทำจำหน่ายค้าขายอยู่ในซอยเจียพันธ์หรือในตลาดเพราะในซอยเจียพันธ์เนี่ยจะเป็นช่วงช่วงเย็นช่วงเย็นแล้วก็จะเป็นอาหารที่พร้อมทานเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าที่อำเภอนี่ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปนะครับเป็นเป็นพวกพวกพร้อมทานบ้างแต่ก็น้อยแต่จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์พวกผักปลอดสารพิษอะไรต่างๆ
ครับผมภายในงานนะครับมีสินค้าคุณภาพดีจากผู้ประกอบการในพื้นที่มากกว่าสามสิบร้านค้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเทศทรภูมิปัญญาท้องถิ่นอาหารพื้นถิ่นขึ้นเชอรวมถึงผักปลอดสารพิษสดจากสวนส่งตรงจากเกษตรกรถึงผู้บริโภคโดยการจัดงานในหนนี้นะครับไม่เพียงช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนแต่ว่ายังเป็นการสร้างโอกาสให้กับประชาชนได้มาแลกเปลี่ยนสินค้ารวมถึงวัฒนธรรมและก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยเสริมเสริมสร้างความเข้มแข็งนะครับของเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงด้วยนะครับไปลองฟังเสียงผู้ประกอบการกันเลยนะ
อืมค่ะ
น้องนาสวนลุงน้อยของอำเภอพุนพิน แล้วก็ต่อยอดให้ชุมชน ทำแปลงก็จะมีสินค้าโอท็อปเป็นกล้วยกรอบแก้วต่อยอดจากแปลงศูนย์เรียนรู้ แล้วก็มีกุ้งทอดสมุนไพร แล้วก็มีผักปลอดสารพิษ ที่เราต่อยอดให้เครือข่ายในชุมชน ได้มีรายได้ ครับเมื่อทางนายอำเภอพุนพินตั้งตลาด นัดให้แล้ว เราก็ได้ให้ชุมชนมามีรายได้ตรงนี้ด้วยครับ